สวัสดีครับมื้อนี้วันอังคารที่ 26 ธันวาคมนะครับ 2566 นะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านจานนะครับอำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คนหลายๆครับผมนะครับพ่อค้าผู้ซื้อนะครับอันนี้ก็คืองัวนะครับได้จักคลิปหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวที่ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับ กำลังต่อรองกันอยู่ กำลังต่อรองกันอยู่ใหญ่ใสบ่ ต่อน้ำเพิ่นอยู่บ่นี่ ต่อน้ำเพิ่นอยู่บ่หรือบ่
บ่ผมบอกแล้วคนนี้
ใส่ เอาตัวใดก่อน แม่ลูกใส่ แม่ลูกบ่ ซาลูเล่นะ
แม่ลูกซะเลยนี่แม่ตัวนี้
เอาแม่ลูกก่อนก็ได้ใหญ่ใส่ แม่ลูก 23,500แม่ลูก อันนี้เป็นซาลูเล่นะครับเด้อ23,500แม่ลูกนะครับแม่เพิ่นยังสดอยู่ได้นี่ครับ เอาเป็นลูกแรกนะครับเด้อเป็นลูกแรกนะครับนี่ลูกแรกเพิ่นเล่น น้ำกระบืออยู่นะครับนี่ เอาลูกแรกเป็นตัวเมียนะครับเนี่ยเด้อเอาลูกแรกเพิ่นเป็นตัวเมียนี่เป็นลูกซาลูเล่ เอาตัวเมียนะครับอันนี้แม่นะครับลูกเพิ่น <laughs> ไปเล่นน้ำควายอยู่ครับนี่เอาลูกเพิ่นเอาลูกตัวเมียนะครับเด้อเด้อเอาลูกเพิ่นนี่ลูกเป็นชาโลเล่กันแม่กับชาโลเล่ นะครับนี่ชาโลเล่นี่ครับสูงประมาณจัก135ขึ้นได้อยู่แล้วครับประมาณบ่หลุด130นะครับเด้อ135บวก เอาแข้งขาบ่มีตำหนิ นะครับไม่มีตำหนินี่นะครับ หน้าตาเพิ่นยังสดใสเลยครับหัวโล้นนะครับเด้อเด้อหัวโล้นนี่ หัวโล้นตายังสดใสดีอยู่ครับเนี่ยเอาถือว่าสมบูรณ์แข้งขาดีบ่มีตำหนิเด้อ ตกถอนบ่ได้ครับนี่ลำโตเพิ่นครับเอา นี่ครับลูกเพิ่นเด้อลูกตัวเมียครับลูกแรกลูกแรกเอา ลูกแรกไม่มีตำหนิ ลูกแรกเนาะยายใสเนาะ
แรกโอ้ย
โอ้ยังสมบูรณ์อยู่เลยเนี่ยเนาะ
ลูกมันก็สมบูรณ์นมมันบ่ดีไปเลยที่แม่
บ่แม่เพิ่นยังสมบูรณ์สดใสอยู่เด้
โอ้ยมันกินพิษว่างัวนี่
สดอยู่ บ่ 23,000 บ่นี่
23,000
23,000 นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียเอา
ลูกตัวเมียพัก
นี่ของพ่อยายใสเอานี่ฝากได้นี่เนาะ135ขึ้นบ่แล้วเนาะ135บวกพุ่นแล้วเนาะ
โอ้พุ่นละ130พุ่น
ขาโตขาถอนบ่ได้เด้อ
บ่มีพุ่นไปท้ายตัวพุ่นนี่
ไม่มี เดี๋ยวเบิ่งหน้าเพิ่นก่อนคือสวยแต่นี่อันนี้23เนาะนี่เนาะ
ตัวพุ่น 22 นะ นี่23
23เด้อเบิ่งหน้าเพิ่นก็ได้ครับซาเล่แม่ลูกเด้อครับ23เอาเดี๋ยว
คักโคเลย พูดแม่ลูกคุณ
ไปเบิ่งแม่ลูกซาเล่คือเก่าบ่
ถ้าคุณทำบุญเช้าเลยเขา21,500
ได้แล้วบ่นี่
ขายจะกันพุ่นละพุ่นละขายกันลูกมันใหญ่ละตัว้นั้นมันแดงมันใหญ่เลย
โอ ลูกใหญ่เหรอ ลูกแดงๆนี่นะ โอ้แม่ลูกนะครับนี่แม่ลูกแม่ลูกชาโลเล่คือกัน อันนี้เป็นลูกผูเนาะยายใสลูกผูป่ะ
แล้วลูกคุณตัว
ตัวนี้ลูกผูป่ะ ลูกผูอันนี้แม่เป็นชาโลเล่เนาะ
21,500
21,500เด้อเป็นลูกแรกเพิ่นคือกันบ่
ลูกแรกลูกแรก
ลูกแรกลูกแรกสีแดงนี่เนาะ
ลูกสีแดงถ่ายคักถ่ายคัก
เป็น เพิ่นเป็นบามันบ่ลูกเพิ่นนี่
มันจะได้ขายมันนี่ล่ะ
22,000ถูกๆเลยเด้อนี่เอา นี่ครับ อันนี้เป็นลูกตัวผู้ลูกแรกคือกันบ่ครับบ่
แรกลูกแรก
ลูกแรกลูกตัวผู้นะครับแม่เป็นชาโลเล่นะครับ เป็นข้อเลื่อยข้อเลื่อยบ้านเฮาเนี่ยครับเลือดอาจจะบ่สูงกว่าใดนะครับ แต่ว่าให้ลูกดีแล้วแดงๆนี่22,000นึงครับเด้อถูกๆแม่ลูกได้นี่ แม่ลูกนี่22,000แม่ก็จะประมาณจัก130ขึ้น
เด็กน้อยบ้านนั้นดงหมูทั้งบนมาว่าไป
130ขึ้น130ขึ้น นี่แม่เพิ่นเด้อเอาเป็นแต่เอาไปเลี้ยงอยู่ครับให้ลูกดีอยู่เด้อนี่เด้อ นี่เอา22,000ถกถอนบ่มีถกถอนบ่มีพอได้ ราคาถูกดี
เอาอยู่หัว
ถูกดี
ว่าแม่นไว้บ่
แม่ลูก22,000หมดแล้วบ่ครับบัดนี้
ขายไป
หมดแล้วบ่
บ่เลยสองคน
โอ้สองโคม22,000เบอร์โทรครับบัดนี้
062
062
184
184
9013เอายกมือยกมือยก
9013 ยกโป้เลยพ่อใหญ่ใสได้เบอร์นี่ถูกๆเด้อเป็นซาโลเล่แม่ลูก โคมแม่ลูก เอา <laughs>
นี่มาให้เขาเนี่ยเขาจะขายดิ
เท่าไหร่เลย
ให้เจ้าบาท
เท่าไหร่แม่ใหญ่เนี่ยของผู้ใดล่ะครับ ของท่านบ่ บ่ ฮะ
อะไรครับ
นี่บ่
ครับครับแมน
อันนี้ลูกเพิ่นบ่
แมนนี่แมนนี่ลูก
โอ้แม่ลูกเท่าไหร่ล่ะครับแม่ลูกนี่
อยากได้35
35เป็นลูกผู้เนาะ
ครับ
ลูกสองบ่ครับหรือลูกแรกเพิ่น
ตัวที่สองนี่ละ
โอ้ลูกตัวที่สอง35,000เด้อแม่เพิ่นนี่อ่างทองนี่ไงนะครับสูงประมาณจักพุ่นละ135เกือบ40 130 140ได้ดอกครับเด้อแม่140นะครับนั่นนี่ลูกเพิ่นเด้อลูกตัวผู้ เป็นลูกตัวที่สองใหญ่ละลูกเพิ่นก็ได้เนาะบักใหญ่เลย <laughs> ใหญ่เลยครับลูกตัวผู้เอา35 35นี่ ลูก ผู้แม่เพิ่นบักใหญ่เลยนี่ลูกตัวที่สอง ขาโทขาถอนบ่ได้เนาะบ่มีตำหนิหยังเด้อนี่แม่เพิ่น
ตอนนี้อะไรครับ
ไม่มีตำหนิอันใดเลยให้ลูกดีเป็นตะเลี่ยงเป็นตะเลี่ยงเอา งัวเลี้ยงนะครับให้ลูกดีอยู่แม่นี่เด้อเอาสมบูรณ์ดีอยู่ครับ แต่ว่าออกโค้งๆออกโค้งๆเอาลูกเพิ่นแม่สมบูรณ์ดีนี่ลูกเพิ่น แม่เพิ่นขาโทขาถอนบ่ได้เด้อนี่เอาอ่างทองใหญ่35,000เนาะ
ครับผม
เบอร์โทรเลยครับบัดนี้
080
080
027
027
1874
เอาไม่กันนะ
080
080
027
027
1874
1874มาจากบ้านไหนเนาะห้อยนี่
เป็นไหนมาจากบ้านไหนเจ้า
ห้วยเพิงครับ
ห้อยพึ่งเนาะห้อยหยังเนาะนี่
ห้อยร้องครับ
ห้อยหลองจากห้วยเพิงเด้อเอาโทรมา35,000แม่ลูกลูกบอกใหญ่นั่นหนานี่ล่ะเอา35,000 35,000 35,000ของผู้ใดเนาะใหญ่ๆนี่ไหม
มันแยกมันก็แยก17ไปแล้วครับ
ห้อยดูนบ่นี่แม่ห้องห้อยไผเนาะนี่ ห่างใดเนาะนี่ แม่แดงๆห่างใดครับ แม่นบ่นี่ โอ้ของหมอยายสุกนี่นะ แม่นทั้งสองบ่ โอ้นี่แดงๆแม่แดงๆลูก ผู้หรือลูกแม่แล้วนี่ ลูกผู้ลูกตัวแรกหรือสองแล้ว โอ้ตัวแรกเลยตัวแรกเลยตัวผู้เนาะนี่เนาะ แม่นี่เนาะ แม่สีแดงอยู่บ่นี่
สีแดงเข้ม
สีแดงเข้มเลยนี่ลูก เพิ่นผู้เปิดเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูกเนี่ย
เปิดไว้35
35เนาะแม่กับลูกนี่เนาะ35แม่เพิ่นสูงประมาณเท่าไหร่แล้วครับนี่
ประมาณ140อยู่
140เด้อเป็นลูกตัวที่สองเนาะโอ้เป็นลูก
ตัวแรก
ตัวแรกตัวแรกโอ้ยลูกตัวแรกได้นี่เด้อเอาลูกตัวแรกสมบูรณ์ดีลูกเพิ่นเด้อ
ลูกรอดีพร้อมลูก
รอดีบ่ครับบ่ รอดีเนาะ เดี๋ยวเบิ่งทางพี่กันเด้อ เอาตัวขาวสีบังนะครับ นี่นะครับสีแดงๆแม่เพิ่น นี่ครับอ่างท้องดีๆแข้งขาบ่มีตำหนิเด้อของยายสุก แม่ลูกแม่ลูกนะครับเป็นลูกแรกลูกแรก เอาสมบูรณ์สูง140นั่นยายสุกตัวนั้นแม่นบ่ นั่นไหม นี่ โอ้อันนี้30,000 30,000เท่าไหร่ก็ยายสุกนี่ หมอแม่นี่แม่กับลูกนี่ โอ้35หนึ่ง35แม่กับลูกเนาะ บ่มีตำหนิเลยครับของยายสุก35นะครับเอาต่อรองได้140ถือว่านั่นหางลามหางย่านั่นลูกเพิ่นนะครับด้วยเป็นลูกตัวผู้เป็นลูกแรกลูกแรกนี่เอา35แม่ขาวๆนี่เท่าไหร่ยายสุก ฮะ
เอาไปเลย
27ใหญ่ๆนี่บ่
ครับ27,000
ปาดโทษใหญ่ๆสูงๆร้อยเท่าไหร่ความสูงนี่ใหญ่ๆนี่
150ครับ
150เนาะยาวก็ยาวเนาะ ยาวก็ยาวได้ลูกมาจักตัวแล้วครับนี่
มัน เป็นงวดแม่นั่น เป็นงวดแม่ห้างได้ลูกมาสองตัวแล้วล่ะ
โอ้ได้ลูกสองแล้ว ลูกมาสอง 27,000นี่ได้ลูกมาสอง แข้งขาบ่มีแบบนี้ ตั้งใจดี เอาใหญ่ดีเด้อโค้งสั่งใหญ่พี่น้องได้ใหญ่ซี่ไปเลี้ยงนะครับเด้อ27,000ของพ่อใหญ่สุก นี่ละเอาตำนี้บ่มีเนาะ
ครับผม
ใหญ่ๆแต่ว่าราคาถูกๆใหญ่ๆแต่ว่าราคาถูกๆเบอร์โทรครับบัดนี้
ราคาถูก ครับ 083
083
6644
6644
183
183
พ่อสู่คนเดิม
โทรมาเลย
โทรมาเลยครับ
แม่นี่27,000โคมนั่น35,000พ่อสุข
คนโก้รูปหล่อเหมือนเดิม
คนโก้รูปหล่อเหมือนเดิม จากอำเภอน้ำมนต์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายยายสุข นั่นน้องเพิ่นเป็นนั่นบ่นะของผู้ใดนะ มาทางพี่เลยเนาะ
ซื้อแล้วก็ไปเอามาเลย
ตุ่มตามอยู่ทางไหน
ผมบ่มีหยังเด้อพ่อ
บ่มีหยังเลยบ่เนี่ย ขายแล้ว แม่นไทเฮาบ่ยืนเฝ้าอยู่ห่างหน่อยบ่ใส่ห่างหน่อยอยู่ไสล่ะ แดงๆแดงๆของผู้ใดนี่ ขาวๆเขียวๆนี่เด้ บ่ โอ้เสื้อดำๆอ่ะ ห้อยบอม
ครับ
มาแม่ตัวใหญ่ๆแดงๆนี่
เออของผมนี่ล่ะ
เท่าใดละบัดนี้
งัวน้ำเลี้ยง
เท่าใดล่ะครับ
อยากได้35
มันคือสมบูรณ์ดีเนี่ย
ครับสมบูรณ์งัวสาว
งัวสาวสมบูรณ์งัวทั้งเขา บื้นเอากิน
เปิดหญ้าบ่บ่อยาก
บ่อื่นเนี่ย
เขาเลี้ยงสมบูรณ์
35บ่
ครับ
สูงเท่าไหร่ล่ะใหญ่บอม
ก็ประมาณ130บวกนี่หรอกมา
ไว้ 140อยู่ดอก140บวกอยู่ดอกเพราะเพิ่นสูงอยู่เด้
เอาประมาณ 140 นั่นละอยู่ประมาณนั้นล่ะ
แม่สาวบ่
แม่สาว
2 หรือ 3 ปี
อายุประมาณนั้นล่ะประมาณ3หรือ4นี่ล่ะมันได้แขว2เหลี่ยมแล้วได้แขว 4 เหลี่ยมแล้ว
ได้แขวสองเหลี่ยมเนาะขาแข้งขาบ่มีตำนี้เนาะ
บ่มีตำหนิ
นั่นยังเราท่าคุณ <laughs> มือเรื่องใดบ่มีตำนี้หางยาวเอาสีแดงเด้อ
ครับ
เอา140ได้อยู่ครับนี่มาหากล้องแล้ว
คุณ
ขอบหูดำๆเป็นตะเลี่ยงเนาะคุ้นๆเนาะ
ครบโบทเลย
ครบโบดเลย หูดำๆคอดำๆนี่ที่
แม่นครบโบท
เอาครบโบดครบโบด
ทุกถอนประกัน
ของยายบอมประกันให้เด้อทุกตอนนี่มาคือเชื่องแท้เดี๋ยวนี้เบิ่งกล้องเอา มา
ส้มมันจะให้ท่านผู้ชมเบิ่งกัน
ยังไงท่านผู้ชมเบิ่ง35เนาะนี่เนาะ
ครับ
ได้ตัวเดียวบ่ยายบอม
เป็นผู้เถอะ
โอ้เอาคู่ผูนี่เท่าใดนี่
เนื้อเศร้าไป
เศร้าไปสองตัวนี่20,000เท่าใด
22,500
22,500ตัวผูนี่เนาะทั้งสองเนาะ ไปเป็นคู่
แยกก็แยกอยู่
ไปเป็นแยกก็แยก
ครับ
แยกสองหารเลยบ่
ครับ
2,000เท่าใดก็เมื่อกี้นี่
2,500
2,500มันแยกกับตัวละ12,500
มักจ้อยก็เอามักอ้วนก็เอา
มาอ้วนก็เอา แล้วแต่ถนัด จอยก็เอาจอย
ครับ
ถนัดอ้วนก็เอาอ้วน
อ้วนเลยได้เลย
ถนัดสมบูรณ์กับตัวพี่
แม่น
35
35
ถนัดจอยกับพี่
แม่น
12,500สองตัวยังต่อได้อีก เอาของห้อยบอมเด้อนี่เด้อเอาตัวผู้ครับสองตัวตัวละ 12,500
ประเภทอายุหาบเอา
<laughs> เอาบาดนี้เบอร์โทรครับบาดนี้
เบอร์โทร088
เดี๋ยวเด้อเสียงแดด เอาเบอร์โทรครับ
088
088
636
636
9512
9512พ่อใหญ่บอม
พ่อใหญ่บอมแกล้งนาง
แจงนั่ง หน่อไม้หลายคือเก่า
หลายมีแต่ต้นเดียวนี้
มีแต่ต้น <laughs> หมดแล้ว
ผักหวานก็มีแต่ต้น
เอาขอบคุณหลายได้อใหญ่บอมเด้อ
ไปผู้สนามไม่แท้เนาะ
เอาออกแล้วบ่ดอกไม้อยู่เสือ
มันออกแล้ว
แต่สมัยบุญกฐิน <laughs> ใส่บอกห้อยดูนไปทางไหนเมื่อกี้ หางดูนไปใส่เมื่อกี้เพิ่นชี้มานี่ ใส่หางดูนน่ะ
32ครับ
32แม่ลูกนี่บ่
3ตัวครับ3 ตัว
เอา 3ตัว
ครับ32,000ตัวเมียหมดทุกตั้ว
โอ ตัวเมียมันต้องตัว
ครับผม
ร่วมไปเลยนี่
ร่วมไปได้32,000ราคาห้อง
อันนั้นเป็นเอื้อยกับน้องบ่
ครับผม
เอื้อยกับน้องว่านั่น
มันมากันคอกเดียวกันครับ
โอ้มาทำกันข้อเดียวกัน
ครับ
อันนี้เป็น
แม่ลูกครับแม่ลูกอันนี้ลูกแรกอันนั้นมานำกัน
โอ้เป็นแม่ลูกแม่ลูก โอ้อันนี้เป็นลูกตัวเมียหรือเปล่านี่
คอกเดียวกัน ครับลูกตัวเมียครับ
ลูกตัวเมียลูกแรกเพิ่น
3 ตัวนี่32
อันนั้นมาน้ำเพิ่นนั่นมาน้ำกันข้อเดียวกัน
ครับ คอกเดียวกันครับ
หมดนี่32,000
เบิดดี32,000 3ตัวนี่
สามตัวนี่ 32,000
ราคาห้อง 32,000
เอาไปเลี้ยงให้ลูกดีลูกดี
เอาไปเลี้ยงครับ ลูกดี
ร้อยเถอะละเมียเพิ่นนี่
130บวก
130บ่มีตำหนิหยัง
ครับ
แข้งขามีไหนบ่นี่
บ่มีตำหนิครับ
เบิ่งลูกครับผู้มาน้ำเพิ่น
32,000 32,000 มีแน่แต่เจ้าของ
นี่อ้าว
มีแน่แต่เจ้าของตำหนิหน้าเป้า
อันนี้เป็นลูกตัวเมียได้ครับเด้อ
ตัวเมียครับ
อันนี้บ้าน
3ตัวเลย
อันนี้มาน้ำกันนี่อันนี้ก็ตัวเมียบ่มาน้ำกัน
เมียครับตัวเมียครับ
ทั้งเมียทั้งสาม มาน้ำกันเด้อ
32
เอาแม่ลูก32 32
ไป
เรื่องได้เรื่องได้
เรื่องได้เลยนี่ ไปเอาไปเรื่องได้นะครับเรื่องได้ทุกตัวครับนี่ซุ้มนึงครับพี่
นะ หมดสามนี่32เนาะนี่เนาะ
32ครับ32
32
ครับผม
ใส่ละบาทนี่ตัวใดอีก
32,000ครับเศร้าหาครับแม่ลูกนี่เศร้าหา
ตัวใดละบาทนี่ไง
นี่ครับนี่ครับ
อันนี้
ตัวนี้35,000
35,000
ตัวนั้น19,500
อันนี้35,000 ใหญ่ๆนี่เขาสวยๆนี่
ครับผม ครับ
สีแดงๆสูงเท่าไหร่ครับนี่
สีแดงๆ 35,000 140บวก
140บวก
ครับผม
อ่างทองบักใหญ่ๆ
ครับผม
ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ได้ลูก3ตัวแล้วครับ
โอ้สามตัวแล้วหางยาวๆลากดินขาใหญ่ๆบือเรื่องก็ได้นี่
ครับ
สมบูรณ์ บ่มีตำนี้นี่
ผมมีตอนนี้ครับ
35,000
35,000ครับ
อันนี้ตัวผู้บ่นี่
ตัวผู้ครับ
ชาโลเล่นี่
ซาโลเล่
19,000
19,000
ร้อยเท่าไหร่นี่
130บวก
130หนาๆตันๆนี่
นะท่านตัน
19,000
19,000
สมบูรณ์สมบูรณ์
สมบูรณ์สมบูรณ์
ชาโลเล่
ซาโลเล่
เอาขึ้นน้ำกล้องมาเถอะ เอาตัวผู้ด้วยครับ 19,000 19,000เอา 19,000ห้อยดูนเหมือนนั้นบ่
เมื่อนะครับ
เอาเบอร์โทรครับบัดนี้
95
095
749
749
4910
4910
ครับผม
ห่างดูน
ทางดู
โทรมาเลยนะครับบ้านหน้าขาม
ครับผม
บ้านหน้าขามอำเภอบัวขาวเนาะเอาโทรมาเลย
ครับผม
พุ่นละอยู่พุ่นละ
ครับ
32,000
ครับผม
35,000 19,000เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
อันนี้ออกไหมบ่หรือยังใส่แล้วเลยบ่ ห้อยบันมาทางพี่
จะมาครับผม
ฮะ โอ้บ่ห้อยลงห้อยลง มันเป็นห้อยบันเท่าใดแล้วครับนี่
92ครับ
กินยาเก่งๆนี่บ่22โอ้กินยาเก่งนี่เป็นตัวเลี้ยงบ่นี่
แต่เลี้ยงครับ
22นึงนะมันใหญ่นี่ ได้ลูกมาจากตัวแล้วครับนี่
ได้ลูกสองครับ
ได้ลูก2ตัว 22,000ยังต่อได้อีกร้อยเท่าไรแล้วความสูงบักใหญ่ได้นี่
อย่าคุยหลายคุยอย่าซ้ำ
ฮะร้อยเท่าไรนี่ความสูงใหญ่ๆนี่
สูง140หรอก
140บวกเนาะ กินยาเก่งแข้งขาดีบ่มีตำหนิเนาะ 22,000นี่ครับกินยาเก่งเด้อแม่นี่ ได้ลูกมา2ตัวครับเอา ราคาถูกๆ 22,000นะครับ เป็นงัวเลี้ยงเนาะใหญ่ลงเนาะ
ครับผม
เลี้ยงแล้วได้ลูกให้ลูกดีเลยกินยาเก่งๆเป็นตาเลี้ยงครับราคาถูกๆแล้วใหญ่ลง
แล้วนมมันจะแบบ
ตำนี้บ่มี 22,000นะครับเด้อเอาแม่นบ่พุ่น
บ่ครับ
บ่แม่นได้ตัวเดียวเบอร์โทรครับบัดนี้
098
098
942
942
2917
2917ใหญ่ๆนี่140ขึ้นกินยาเก่งๆ 22,000โทรมาเลย
ครับผม
ห้อยนะลง
ครับผม
บ้านห้วยพง
ห้วยพึ่ง
กาฬสินธุ์นะครับเด้อเอานี่เป็นตาไปเลี้ยงเลยครับเด้อ ราคาถูกๆเลยครับ 22,000นี่กินยาเก่งๆได้เนี่ยเอาทายงัวกินยาให้เบิ่งกันนะนี่
ใจเลี้ยงครับ
สนใจเลี้ยงเอาไปเลี้ยงนะครับได้ลูกมา2ตัวนี่เอา นี่ 22,000ใหญ่ๆนี่กินยาเก่งๆขอบคุณหลาย
ครับผม
ห้อยลง เอาห้อยบอมบ่นี่ ห้อยบอมไทยแลนด์นี่ไหมห้อยบอมน่ะ
3,000ยังลูกมันกันยังได้
โอ้ต่อกันอยู่ ทางพี่ของผู้ใดนะครับทางพี่
ขายแล้วครับซุ่มนี่
ขายหมดแล้วห้อยปองนี่นะ
ครับ
ยังห้อยล่ม ขายหมดแล้วเหลือแต่ตัวโคโลบ่นี่ น้ำมากระต่างกันแล้ว ทางพี่เด้ ห้อยไหนปองห้อยปอง
อันนี้แหละครับ
โอ้ขายแล้วหมด
คู่นี้แหละครับขายแล้ว
อันทั้งพี่เด้ โมหู อันนี้ว่าผู้ซื้อเสียแดงนี่บ่โอ้ผู้ซื้อเอาไปเลี้ยงบ่ อันนี้ผมทายแล้วเนาะห้อยบอมนี่
โอ้ย
ห้อยบอม
อันนี้ว่ามันท้องนะ
ห้อยบอมทายแล้ว หรือยังอยู่บ่ห้อยบอม
โอ้
ยังอยู่บ่
ซื้อมาใหม่
มา
ซื้อเดี๋ยวนี้ล่ะ
นั่นละผมจะทายงัวเนี่ยเขาจะเบิ่งเอาเรื่องงัวไทยกี่ไทยนี่
บ่ได้
แม่ลูกบ่เดี๋ยวนี้
ท้อง แม่ลูก
อันลูกเพิ่นบ่นั่นน่ะ
ลูกแมน
ตัวผู้น่ะบ่
แมน
ลูกตัวที่ใดเพิ่นแล้วนั่น
ประมาณตัวที่สามที่สี่เนี่ยตัวสามที่สาม
เอา ให้ลูกดีเลยนะกินยากะเก่ง
กินยาก็เก่ง
ไทยน้อยนี่นะ
แมน
ไทยผู้ไทยผู้
เบิ่งแม่ลูกครับก็ได้
โอ้ลูกคักขนาดเอาเท่าใดแล้วแม่ลูกนี่
ผมซื้อแล้ว22,500 22,500 บาท
โอ้สิไปเท่าใดแล้วบัดนี้
ก็มีกำไรขาย
<laughs> ลูกเพิ่นก็ใหญ่ดีแท้นะ
บูดีจังวะซื้อเอาน้ำลูกมันนี่
ใหญ่ใหญ่เลยบักใหญ่เลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะลูกเลยนะครับลูกตัวผู้เอา ใหญ่กว่าแม่หนากว่าแม่แล้วนี่ให้ลูกดีตัวนี้ให้ลูกเก่งด้วยนี่เด้องัวไทยนี่เอา สิเปิดเท่าใดบาทนี่
เปิดไป24,500เปิดไป 24,500
โอ้ 24,500 24,500แม่ลูกครับเอาเป็นตาเอาได้นี่เด้อเป็นตาเอาอยู่เพราะว่ามันถือเลยครับสองตัวนี่24,500เบื้องกล้องนี่เด้อ ต้องใหญ่อ้างป้างนะครับเอาใหญ่ๆนี่ ไปใช้เราห้อยบอมนะ โอ้เดี๋ยวเราไปรถอยู่
กูนี่เอา11เด้อ
24,500เอาคู่นี้ คู่นี้แม่ลูก ลูกตัวที่สามให้ลูกดีได้งัวไทยนี่ นะครับงัวไทยบ้านเฮาไทยภูเขา ไทยเฮาไทยภูเขา24,500เนาะ
แม่น
เอาเบอร์โทรอีกเที่นึงบาทนี่
088
088
636
636
9512
9512เอาโทรมาเลย24,500นะครับเด้อแม่ลูกลูกบักใหญ่
แม่ก็ติดท้องแล้ว4 เดือนแล้ว
ลูกบักใหญ่เลยเนี่ยเอาให้ลูกดีเด้อแม่เนี่ยเอา โทรมาหาห้อยบอมนี่แหละ
ครับมาเลย
จาก
ต้องการแบบใดได้เบิด
เทือกเขาภูพาน บ้านแจงนาง เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ไปห้องเจ้าบ่แดง
จักครับบ่จัก
ๆบ่ฮู้จักเลย
45,000ไม่ใช่ก็
ห้อยดูนห้องไฟแดงๆนี่
เอาผมขายแล้วครับตัวนี้
โอ้ขายแล้ว
ของเราลุ่ม
โอ้ห้อยล่ม
ผมขาย10
โอ้ขายไปแล้ว ตัวผู้ ทางพุ่นได้ห้อยดูน
นะครับ
ทางพุ่น
เด้อโอ้นี่ของนี่เจ้าของคน
ฮะ
ของคนลุ่มมันไปใส่นู่น ไปถ่ายคลิปเพิ่นเนี่ยไปถ่ายคลิปเพิ่นเนี่ยมันสองตัว บ่
ใส่ห้อยทางไหนล่ะห้อยนกมีบ่มื้อนี้
บ่มีครับบ่มีครับ
มื้อนี้บ่มีเลย
ไม่คนหลายซื่อๆมื้อนี้
มุมนี่มีแต่คน <laughs> มุมนี่มีแต่คน
มีแต่คนบ่มีงัว
บ่มีงัวอันนี้เพิ่นบ่ออกเนี่ย
จักงัวไผครับ
เพิ่นว่าของพันลุงพันลุงไหนบ่นี่
โอ้พันลุงพันลุงเดี๋ยว
เห็นแต่เมียเราเมียเราบ่ออกกล้องแล้วว่ะ บ่
เนี่ยเราอยากกล่อง
ย่านกล้อง
มันลงไปทางไหนบ่เป็นทางถูกบ่
แม่แยกลูกบ่
ใส่พันโล่งเพิ่นอยู่ไสน่ะพันโล่ง ไปใส่พันโล่งไปใส่พันโล่งเลยนี่ ใส่เราใส่พันโล่ง
3 ตัว 32,000 ขายเพิ่น 32,000 ก็ไปเลี้ยง500ก็เจ้าให้กัน200ก็เสีย500ก็สิขาย16 20,000ได้2ตัว
ใส่พันโล่งเหลือแต่เมียบ่เนี่ย
ดีบ่ล่ะบ่จะว่าเล่นเด้อให้ลำเสียสัจจะ
มื้อนี้คนหลายเด้อบ้านจานมื้อนี้
ตัวแล้วว่ะ
คนหลายมื้อนี้
เรื่องนี้บัจจาน
คนหลายดิมื้อนี้หลายหลายมื้อนี้ถือว่าหลายเลยคนก็หลายมื้อนี้ผมถ่ายเอาคนเหมือนกันนะ เอา คนก็หลายรถก็หลายเด้อบ้านจานน่ะ บ้านจานซะมาคนหลายแต่เดี๋ยวนี้ หลายกว่างัว หลายกว่างัวเลยครับเด้อเทิงพ่อค้าเทิงผู้มาซื้อแล้วห้อยบีใส่ละงัวบัดนี้ อะตัวใดน่ะนี่บ่ เพิ่นเบิ่งกันอยู่นี่นะ เป็นคู่นี่บ่ เอาเป็นตะอุ่นแต่ไฟเดี๋ยวนี้ แน่อยู่ดิอ้ายนะครับ ห้อยล้มบ่หนังเมื่อกี้บ่มื้อนี้ ห้อยล้มบ่ได้หนังเมื่อกี้บ่มื้อนี้ไฟดีๆ ปาดคนมาหลายเด้อครับมื้อนี้เบิ่งกันเอาคนมาหลายเด้อครับมื้อนี้รถก็หลายคนก็หลายบัดนี้ แต่ว่างัวมีเท่านี้ล่ะ <laughs> เอา ต่อเบิ่งกันนะ ทายเบิ่งคนเนี่ยมันคนหลาย
ครับคนหลายคน
คนหลายคนหลาย ตลาดบ้านจานคนมาหลายแต่บ้านนี่หลายกว่างัว ทายเบิ่งคนได้บัดนี้คนหลาย ได้หยังมาครับมื้อนี้ โอ้เป็นผู้ขับรถ รับจ้าง เอา กำลังต่อกันเอา เบิ่งบรรยากาศกันนะครับเด้อเอางัวหน่อยงัวบ่หลาย บรรยากาศรถก็หลายคนก็หลายบ้านนี่ เอาคนหลายทายเอาคนนี่แหละเบิ่งกันนะ คนมาหลายเถอะมื้อนี่แม่
เนี่ยว่าผมถือขึ้นได้นี่เบิ่งแน่นี่
ยายใสคนหลายทายเอาคนกันเด้อมื้อนี่ งัวหน่อย <laughs> ทายเอาคนกันคนหลายมื้อนี่ ทายเอานายห้อยทายผู้ซื้อเด้อมื้อนี่หลายแต่ห้อยนาย
ครับ
คนมาหลายแต่มื้อนี่
หลายอยู่ครับคน
หลายที่รถก็หลายบ่
หลายง่วงมาหลาย
งัวหันบ่หลายที่เอา นี่คือตลาดบ้านจานนะครับ ตำบลโนนนาจาน อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้เป็นวันอังคารที่26 ธันวาคมนะครับ2566ใกล้ปีใหม่แล้วครับ เอา นี่คือตลาดบ้านจานบรรยากาศนะครับทายพี่น้องเบิ้งเอา นะครับได้คลิปหนึ่งนะครับเอาเบิ้งคนเบิ้งบรรยากาศ คนหลายลีครับมื้อนี้ เอาก็ขอจบชุดนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อเอาขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ